ต่อนะครับช่วง Smart World วันนี้จะเป็นคราวพิเศษนะครับที่เราจะมีไปจนถึงการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะครับการนับถอยหลังของสหรัฐอเมริกามีผลกระทบต่อทั่วโลกอย่างยิ่ง ดังนั้นการย้อนกลับไปดูอดีตในการเลือกตั้งของพวกเขาเป็นความสำคัญที่คนไทยควรจะศึกษาเรียนรู้เอาไว้นะครับ Smart World ติดตามจากคุณนิติการกันเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ก่อนที่เราจะได้เห็นโฉมหน้าค่าตาของผู้นำสหรัฐคนใหม่นะคะ ในศึกเลือกตั้งวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสิบหก นี้ ทีมข่าว Smart News ค่ะจะรวบรวมเรื่องราวแล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการเมืองสหรัฐ มาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันทุกวันจันทร์ กับศึกเลือกตั้งสหรัฐ สองพันสิบหก ค่ะ เราประเดิมตอนแรกกันด้วยเรื่องราวของมุมมองของชาวอเมริกัน ที่มีต่อผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐทั้งสองคนกันดีกว่าค่ะ ในทุกๆ สี่ ปีนะคะ ก็เป็นสิทธิและหน้าที่ของชาวอเมริกันทุกคนค่ะ ที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้นำประเทศของตัวเอง ให้เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม และก็การเมืองภายในประเทศที่กำลังคุกรุ่นกันอยู่ในตอนนี้ ซึ่งประธานาธิบดีคนนี้ก็จะมีวาระในการบริหารประเทศเป็นระยะเวลา สี่ ปีค่ะ แต่สำหรับศึกเลือกตั้งในปี สองพันสิบหก นี้นะคะ บรรดานักวิเคราะห์ทางการเมืองก็จับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะได้เห็นหลายประเด็นด้วยกันที่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐค่ะ ประเด็นแรกที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะคะ ก็คือเราอาจจะได้เห็นผู้นำหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐค่ะ เพราะว่าหนึ่งในผู้ท้าชิง ซึ่งเป็นดีกรีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศในยุคสมัยของบารักโอบามา นั่นก็คือนางฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตนี่แหละค่ะ ที่ถือว่าเป็นตัวเก่งแล้วก็เป็นผู้ท้าชิงที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยค่ะ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือพรรครีพับลิกันนะคะ ก็มีตัวจี๊ดไม่แพ้กันค่ะ คือนายโดนัลด์ทรัมป์อภิมหาเศรษฐีจากนครนิวยอร์กค่ะ ซึ่งถือว่ามีฝีปากกล้านะคะ แล้วก็ปรากฏตัวอยู่ในเรียลิตี้โชว์อยู่บ่อยครั้งด้วยค่ะ แต่ว่านี่ก็เป็นบทบาทที่สำคัญนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นครั้งแรกที่พรรครีพับลิกันซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่ของสหรัฐจำใจต้องเลือกเขาซึ่งถือว่าเป็นคนนอกของพรรคเข้ามา แม้ว่าจะถูกกระแสคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ก็เหมือนกับพรรครีพับลิกันตอนนี้ ก็ดูไม่มีทางเลือกเท่าไหร่นักค่ะ ทีนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่เป็นครั้งแรกอีกเหมือนกัน เพราะว่าชาวอเมริกันก็มีการจัดทำผลสำรวจความคิดเห็นขึ้นมา ในตัวผู้สมัครทั้งสองคนนะคะ ปรากฏว่านี่ถือว่าเป็นปีแรกค่ะ ที่มีคะแนนความไม่นิยมชมชอบค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังถูกแล้วค่ะ นั่นคือความไม่นิยมชมชอบในตัวผู้สมัครทั้งสองคน โดยมีหนึ่งในนั้นนะคะ ชาวอเมริกันกว่าครึ่งค่อนประเทศไม่ชอบในตัวผู้สมัครคนนี้ด้วยค่ะ ทีนี้เราไปดูผลสำรวจความคิดเห็นกันเลยดีกว่านะคะ เขามีการจัดทำกันในทุกครั้งที่จะมีการจัดการเลือกตั้งค่ะคุณผู้ชม นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มาเป็นต้นมาเลยนะคะ เราจะเห็นจากกราฟที่เห็นนะคะ สีฟ้าก็คือฝั่งของเดโมแครต ส่วนสีแดงก็คือฝั่งรีพับลิกัน จะเห็นได้ว่าในปีนี้กราฟที่สูงขึ้นนั้น ไม่ใช่ความนิยมชมชอบค่ะ แต่เป็นความไม่นิยมในตัวผู้สมัครทั้งสองคนค่ะ โดยในฝั่งของฮิลลารีคลินตันซึ่งเป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะ ได้รับคะแนนความไม่นิยมชมชอบมากถึงร้อยละ สามสิบเจ็ด นั่นก็ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาผู้สมัครจากฝั่งเดโมแครตเลยก็ว่าได้ นับตั้งแต่สมัยของประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์เลยค่ะ ฝั่งเดโมแครตที่ว่าแย่แล้วนะคะ ฝั่งรีพับลิกันเลวร้ายกว่าอีกค่ะ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้รับคะแนนความไม่นิยมมากถึงร้อยละห้าสิบสาม และสูงที่สุดในบรรดาผู้สมัครท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ นั่นหมายถึงว่าชาวอเมริกันกว่าครึ่งค่อนประเทศไม่ชอบเขาเท่าไหร่นักค่ะ แต่จะทำอย่างไรได้ เพราะว่าคะแนนแบบนี้ที่ออกมานั้น ก็เหมือนไม่มีทางเลือกสำหรับชาวอเมริกันที่จะต้องเลือกค่ะ เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกแค่สองพรรคใหญ่เท่านั้นเองค่ะ อย่างไรก็ตามบนเส้นทางการเมืองของสหรัฐนับตั้งแต่ยุคของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นเป็นต้นมานะคะ ไม่มีทางที่พรรคที่สามหรือว่าพรรคทางเลือกใดๆ ที่จะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศได้ นอกจากฝั่งของเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันที่จะสลับขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศนั่นเอง นั่นก็แปลตรงตัวเลยนะคะว่าประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้า ของประวัติศาสตร์สหรัฐไม่เป็นโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันก็ต้องเป็นฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตอย่างไม่มีผิดเพี้ยนแน่นอนค่ะทีนี้ก็ต้องฝากไปถึง สอง ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกก็คือ อะไรที่ทำให้อเมริกันชนจะต้องเลือกประธานาธิบดีขึ้นมาคนใดคนหนึ่งจากสองพรรคนี้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะ เรตติ้งความไม่นิยมที่จัดทำแล้วก็นำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ จะถือว่าเป็นตัวชี้วัดในการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้หรือไม่ ไปติดตามคำตอบนี้ได้ในสัปดาห์หน้าของศึกเลือกตั้งสหรัฐ สองพันสิบหก ค่ะ